ถ้าขืนไม่หุบปากจะเฉือนให้เป็นชิ้นๆแล้วให้ด่ามันกิน
โชคดีที่คราวนี้ไม่ใช่คนที่คุณรัก เดินสายไฟพร้อมติดตั้งสายดินพร้อมกันทั่วประเทศ
คุณผู้ชมคะขอเชิญรับชมรายการต่อไป ขอแจ้งรายการที่น่าสนใจทราบในคืนนี้นะคะพรุ่งนี้เปิดสถานีเวลา 11:50 น.เสนอข่าวภาคกลางวัน รายการจุดประกาย รายการเพลินใจ รายการบันเทิงมื้อเที่ยงภาพยนตร์ช่อง 5เป็นรายการสุดท้ายสำหรับภาคกลางวันในวันพรุ่งนี้นะคะ กลับจากนี้รายการต่อไปคือรายการโต๊ะข่าววาไรตี้เมื่อจบรายการนี้แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะสำหรับวันนี้ราตรีสวัสดิ์ค่ะ
หลากหลายรูปแบบรายการ ทั้งสาระและบันเทิง ที่ททบ 5 มุ่งมั่นสรรหาเพื่อท่าน หมดเวลาสำหรับวันนี้ลงเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ